สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง EP ที่ 147 นะคะ วันนี้มีพระบ้านสวยๆค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ที่รายการละ 300 บาทนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นโปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะสำหรับพระบ้านสวยๆ EP นี้นะคะพี่ๆคะเข้ามารับชมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นช่องทางเดิมค่ะ เบอร์เดิมลายเดิมเลยนะพี่ๆ 0910629533 ค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ID Line มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป EP ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นชุดเซตนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ค่ะรายการที่ 1 นะคะ นี่เลยค่ะมีพระปิดตานะคะ แล้วก็สมเด็จนะคะ พิมพ์ปกโพไปให้นะเดี๋ยวน้องจะเอาด้านในนะคะ ให้รับชมนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ 1 นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะ ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ ขออนุญาตซูมเข้ามาเลยนะพี่นะจะได้เห็นองค์พระใกล้ๆนะคะพี่ขานี่สำหรับ EP นี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆหรือว่าจะโอนก็ได้ค่ะ เอาที่พี่ๆสะดวกได้เลยนะ สั่งของกันแล้วก็รับของให้น้องด้วยนะคะพี่ขานี่เลยก็ไปเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะ อันนี้ไปพร้อมกล่องนะคะ กล่องตลับเลยนะ มีปิดทองไปให้นะคะ ตรงนี้นะพี่นะเป็นรายการที่ 2 นะคะ 300 บาทจะส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะ รายการที่ 2 นะคะ นี่ด้านหลังเป็นหลังยันค่ะพี่ขาลองรับชมดูชื่นชอบรายการไหนก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆรายการที่ 3 นะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่ขารายการที่ 3 นะนี่ไปให้แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆขารับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ เป็นองค์พระสวยๆเลยนะคะพี่ๆอันนี้เลี่ยมไปให้เนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะพี่ๆค่ะ ด้านในน้องไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะพี่ๆลองรับชมดูนะ อันนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรายการที่4นะคะพิมพ์เก่าๆเลยนะนี่เลี่ยมไปให้ประมาณนี้เลยค่ะเป็นรายการที่4ค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะเบอร์โทรติดต่อของน้องนะคะอยู่ด้านล่างค่ะยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมค่ะพี่ๆถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็ add ID ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่5ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนหินนะพี่นะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหินอะไรยังไงเนาะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ปิดทองไปให้ด้วยนะเลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะคะน้องจัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะนี่เลยรายการที่5ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรายการที่6นะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะสวยงามค่ะเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นปี2518ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่6นะเป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ๆรับชมกันดูค่ะรายการที่6ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆนี่เลยเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะไปพร้อมถุงนี่แบบนี้นะคะแล้วก็มีรูปถ่ายนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะเป็นตะกรุดนะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่8เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะคะเป็นสมเด็จไกเซอร์รายการที่8นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะด้านหลังก็เป็นรวมพระซุ้มกอนางพญาสมเด็จนะคะพระผงสุพรรณนะประมาณนี้เลยนะคะนี่สวยงามนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่8ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่9ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะคะสวยงามมากๆเลยพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบยังหนาเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่9นะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่10นะคะ นี่เลยเป็นชุดเซตนี้ละกันเนาะนี่ขออนุญาตซูมออกนิดนึงเนาะพี่ๆจะได้เห็นชัดๆนะคะเป็นชุดเซตนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามนะพี่ๆนะ ไปให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะนี่โอ้โหสวยงามมากๆเลยเป็นสมเด็จแหวกหน้านะคะพระศรีวลีนะคะ เป็นสมเด็จแหวกม่านพระศรีวลีไปให้เป็นชุดเป็นเซตเลย แต่ละรายการนี่ก็เป็นคนละพิมพ์คนละแบบเลยนะพี่นะรายการอ่ะนี่เดี๋ยวน้องเอาตัวอย่างมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เนื้อด้านในเนื้อพระด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 10นะพี่ๆ300 บาทนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ปลายทางก็จะส่งให้ฟรีสำหรับ EP นี้นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 10นี่ด้านหลังสามารถตั้งได้นะพี่นะ เอาไปตั้งโต๊ะหรือว่ายังไงก็ได้นะเป็นกรอบรูปได้เลยนะคะพี่คะรายการที่ 10 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 11 ค่ะพี่ๆเป็นสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จหินหยกวังหน้าไกเซอร์ค่ะพี่รายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ นี่สวยงามเลยนะ เป็นสมเด็จหินหยกนะคะ ด้านหลังนี้โอ้โหยังสวยเลยค่ะพี่ๆนี่ เป็นเหมือนชฎานะคะ แต่ว่าเป็นหินหยกนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับราคานี้นะคะนี่โปรโมชั่นพิเศษเลยสวยทุกรายการค่ะ ตรงปกแน่นอนค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆเป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ ไปพร้อมกล่องตลับให้แบบนี้นะ รายการที่ 12 ค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมด้านใน นี่เลยค่ะ เป็นปิดตาจัมโบ้นะ เนื้อด้านในพิมพ์ด้านในก็สวยงามประมาณนี้เลยค่ะ รายการที่ 12 อย่าลืมจำหมายเลขรายการนะคะ แจ้งหมายเลขรายการแจ้ง EP รายละเอียดให้น้องให้ชัดเจนนะคะ ถ้ารับชมไม่ทันรูปภาพไม่ชัดเจนก็แอด ID Line มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะพี่ๆนะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 13 ค่ะ เป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะพี่ๆสวยงามเลยนะคะ รายการนี้นะ รายการที่ 13 นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 เป็นพระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ ฝังตะกรุดไปให้ด้านหน้านี้โอ้โหล้อมรอบอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นตะกรุดดอกน้อยๆแต่ว่าฝังไปให้ล้อมรอบเลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 14 นะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 14 เนื้อพิมพ์เก่าสวยดีนะคะ พี่ๆรับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะ รายการละ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ พี่ๆนี่เลยค่ะ รายการที่ 14 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 15 ค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะ หลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขาม วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ปี 2466 ค่ะพี่ๆนี่เป็นเหรียญลงยาเก่าๆสวยๆนะ รายการที่ 15 นะคะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะ รายการที่ 15 นี่สวยงามแบบนี้เลย รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่16ค่ะ เป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะไปพร้อมกล่องตลับนะคะแบบนี้นะแล้วก็ ด้านในเนี่ยเลี่ยมกรอบไปให้นะคะสวยงามแบบนี้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่16ค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่17ค่ะรายการที่17ค่ะพี่ขอเป็นรายการนี้เลยนะ เป็นด้านในเป็นพระเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดด้านในเนาะ นี่ด้านในนะคะก็เปิดมาเป็นพระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่ไปพร้อมกล่อง แล้วก็ด้านหน้าตรงกล่องนี้มีรูปภาพถ่ายไปให้ด้วยนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะนี่เป็นพระผงเก่าๆสวยๆนะคะไปพร้อมกล่อง แบบนี้เลยนะพี่นะนี่มีรูปถ่ายอยู่ด้านหน้านะคะรายการที่17ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่18ค่ะ ปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะนี่เลี่ยมไปให้อย่างสวยอย่างหนานะคะพี่ๆรับชมกันดูค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่18ค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่19ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญฉลุนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยรายการนี้เป็นรายการที่19นะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะคะรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่20นะเป็นชุดเซตนะคะของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านในนะคะเปิดมาก็จะมีปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตนะคะมีล็อกเก็ตนะคะของหลวงปู่โตค่ะแล้วก็สมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะนี่1รายการอย่างนี้นะไปให้3แบบเลยนะคะพี่ขาคุ้มมากๆเลยรายการที่20ค่ะเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะรายการต่อไปกันเลยค่ะเป็นรายการที่21ค่ะพี่ๆเป็นงานกล่องกำมะหยี่นะคะด้านในเป็นพระขุนแผนค่ะของหลวงปู่ทิมนะคะวัดละหารไร่นะพี่ๆนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะเดี๋ยวเรามารับชมด้านในค่ะ นี่เลยสวยงามนะพี่นะ300บาทนะคะด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะพระปิดตาแล้วก็ตะกรุดฝังไปให้ค่ะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่21ค่ะ300บาททุกรายการนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่22ค่ะ เป็นพระยอดขุนพลนะคะ ซุ้มเรือนแก้วค่ะพี่ค่ะรายการที่ 22 นะคะ นี่เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆ อันนี้เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ขาสวยงามค่ะ ด้านหลังก็เป็นเลี่ยม กรอบไม้นะคะ เป็นกรอบไม้อัดเนาะพี่เนาะรายการนี้นะ รายการที่ 22 ค่ะพี่ขาสวยงามทุกรายการ ตรงปกแน่นอนค่ะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะพี่นะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็ add ID LINE กันเข้ามานะคะ รายการที่ 22 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 23 ค่ะพี่ๆเป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีไปพร้อมถุงแบบนี้เลยนะพี่นะอันนี้สวยงามค่ะ นี่เลยเนื้อด้านในนะ เนื้อพิมพ์ด้านในก็เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะพี่ๆนี่ด้านหลังก็เป็นหลังยันเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ไปให้พร้อมถุงเก่าๆนะพี่นะสวยงามทุกรายการค่ะพี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 ค่ะพี่ๆเป็นพระหินหยกนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ พี่ๆลองรับชมดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระหินหยกนะพี่ๆนะ นี่เลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 25 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะพี่ๆลองรับชมดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญลงยานะคะ รายการนี้เป็นเหรียญลงยา หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 26 นะคะ นี่เป็นเหรียญลงยาเก่าๆสวยๆนะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นรายการที่ 26 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 27 ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อทับนะคะ ปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยนะเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยงามเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 28 ค่ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังนะจะมีพระปิดตาแล้วก็ตะกรุดฝังไปให้นะคะ สวยงามมากๆเลย รายการนี้นะพี่นะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 29 ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระพรหมสีหน้าหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ไปให้พร้อมกล่องตลับสวยๆค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ นี่สวยงามเลยพี่ๆรับชมดูนะนี่ด้านหลังค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่29นะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะ นี่สวยงามนะพี่นะไปให้2องค์แบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะไปพร้อมกล่องตลับแบบนี้เลยนะเป็นเนื้อผงนะคะพี่ค่ะเนื้อผงคุกลักนะคะพิมพ์หลังแบบค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่30ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่31ค่ะ อันนี้ก็ไปพร้อมถุงนะพี่นะเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆค่ะเป็นสมเด็จโอ้โหสวยงามแบบนี้เลยพี่ๆนี่ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงด้านในนะคะเลี่ยมไปให้เนาะด้านหลังเนี่ยมีตะกรุดฝังไปให้ด้วยนะคะรายการที่31ค่ะเป็นของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่คะสวยงามแบบนี้เลยนะนี่ไปพร้อมถุงเก่าๆแบบนี้นะคะรายการที่31รายการต่อไปค่ะรายการที่32ค่ะ เป็นพระกิ่งนะคะเนื้อค่อนข้างมีน้ำหนักนะพี่นะเป็นองค์ค่อนข้างมีน้ำหนักด้านหลังนี้เหมือนจะ เป็นเนื้ออะไรสักอย่างนะน้องไม่แน่ใจนะคะด้านในนะคะพี่ค่ะ นี่เป็นพระกิ่งสวยแปลกตาดีค่ะพี่ค่ะ300 บาทนะค่อนข้างหนักเลยนะคะพี่ค่ะรายการที่32ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่33ค่ะพี่ๆเป็นนางพญานะคะรายการนี้นะรายการที่33ค่ะเป็นนางพญาเข่าโค้งค่ะองค์ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะพี่นะนี่เลยค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะสวยงามเลยรายการที่33รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่34ค่ะอันนี้จะเป็นจิ้งจกนะคะเป็นจิ้งจก คู่นะเป็นจิ้งจกสองหางคู่แบบนี้นะพี่นะเป็นรายการที่34นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่35ค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนนะคะหลวงปู่ทิมนะพี่นะด้านหลังนี้มีพระปิดตาแล้วก็ตะกรุดฝังอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะรายการที่35ค่ะ สวยงามนะพี่นะเลี่ยมไปให้อย่างดีเลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่36นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะพี่ๆค่ะเหรียญกลมเหรียญเก่าสวยงามเลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่36ค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่37ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะรายการที่37เป็นเลี่ยมขอบ กรอบนาคไปให้เนาะสวยงามนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่37ค่ะนี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะรับชมพิจารณาดู300 บาททุกรายการนะคะจัดส่งให้ฟรีนะพี่นะรายการที่37รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่38ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญเม็ดแต้งนะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะน้องเอาด้านในให้รับชมนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะนี่เลยด้านใน เป็นเหรียญเม็ดแตงเล็กๆนะพี่นะเลี่ยมไปให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 39 ค่ะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆรายการที่ 39 นะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 40 ค่ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อโตนะคะ มีแต่งหินหยกไปให้นะคะ สวยงามเลย นี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อโตนะคะ แบบนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 40 ค่ะพี่ๆนี่สวยงามแบบนี้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองได้นะพี่นะ รายการที่ 40 นะคะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 41 ค่ะพี่ๆเป็นชุดเซตนะคะ พระปิดตานะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 41 ค่ะ ไปได้ 2 องค์แบบนี้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ หน้ากากทองค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ สวยงามเลยพี่ๆรับชมดูนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 43 ค่ะพี่ๆ ขุนแผนค่ะ เป็นพระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมนะ ด้านหลังนี่มีสมเด็จฝังไปให้ 3 องค์เลยนะคะ เป็นรายการที่ 43 นะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะนี่300 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการค่ะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆ เป็นหนุมานนะคะพี่ค่ะรายการที่ 44 นะ หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆลองรับชมดูค่ะ เป็นหนุมานนะค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ เก่าสวยเลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ เป็นรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 45 ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่ 45 นะคะ นี่ด้านหลังเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วนะพี่นะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ เป็นแหวน 18K นะพี่นะนี่เลย สวยงามนะพี่นะเป็นรายการที่ 46 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 47 นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นตะกรุดนะ นี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 47 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 48 ค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่ 48 นะ นี่ด้านล่างก็มีรูตรงนี้ด้วยนะคะ รายการที่ 48 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 49 ค่ะ เป็นปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีไปพร้อมกล่องกำมะหยี่นะ ด้านหลังเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่ 49 ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 50 ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตขยับพระเข้ามาเนาะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นกำไลหินหยกนะพี่นะ เป็นสีเหลืองเนาะ นี่สวยงามค่ะ เป็นกำไลหินหยกรายการนี้เลย เป็นรายการที่ 50 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 51 ค่ะพี่ๆ เป็นชุดเซตนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะ เป็นชุดเซตแบบนี้เลยค่ะ ปี 2521 ค่ะ ด้านหลังก็สามารถเอาไปตั้งเป็นกรอบเป็นตั้งโต๊ะได้นะพี่ ด้านในนะคะ นี่มีองค์พระปิดตานะคะ นี่ของหลวงปู่โต๊ะนะ เป็นชุดเซตหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในกล่องตลับสวยงามเลยพี่ๆ รายการที่ 51 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 52 ค่ะพี่ๆ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ เป็นรายการที่ 52 แล้วกันค่ะพี่ๆ เป็นเครื่องรางของขลังของสะสมเนาะ เป็นรายการที่ 52 พี่ๆแจ้งเป็นหมายเลขรายการให้น้องได้เลยนะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ รายการที่ 52 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 53 ค่ะ เป็นขุนแผนนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆพี่ๆ นี่ฝังตะกรุดไปให้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 53 นะพี่นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไปพร้อมถุงเก่าๆนะคะ รายการที่ 53 ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลย รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ 54 ค่ะ เป็นพระพรหมสีหน้านะคะ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 54 นะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 55 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ รายการที่ 55 นะ รายการต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นรายการที่ 56 ค่ะพี่ๆ ปิดตาจัมโบ้นะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี รายการนี้เป็นรายการที่ 56 ค่ะ ไปพร้อมกล่องตลับให้เลยนะพี่นะ มีตะกรุดฝั่งด้านในเนาะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 56 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 57 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหล่อ นี่เลยนะ เป็นเหรียญหล่อหนุมานแบกแท่นนะคะ หลวงพ่อคงค่ะ ไปพร้อมบัตรเกียรตินิยมนะคะ นี่รายการนี้เลยสวยงามนะพี่นะ เป็นรายการที่ 57 ค่ะพี่ๆ ไปเป็นกล่องแบบนี้เลยนะ รายการที่57ค่ะพี่ๆนี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่58ค่ะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะค่อนข้างหนักนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ รายการที่58เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะ น้องไม่ทราบที่ต้องขออภัยนะพี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยค่ะ รายการที่58รายการต่อไปจะเป็นรายการที่59นะคะ เป็นชุดเซตพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่โต๊ะค่ะวัดประดู่ชิมพีแล้วน้องขออนุญาตเปิดด้านในนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่59ค่ะนี่ด้านในก็เป็นอันนี้จะคนละขนาดเนาะมีปิดตากระหนกข้างนะคะ ปิดตาจัมโบ้นะพี่นะนี่สวยงามเลยนะคะ เป็นรายการที่59นะพี่นะนี่เลย ไปให้แบบนี้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นผ้ายันนะพี่นะ เป็นผ้ายันนะคะผ้ายันพระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะคะนี่รายการนี้เป็นรายการที่60ค่ะ รายการสุดท้ายขออนุญาตขยับกล้องเนาะนี่เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นผ้ายันหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระกิ่งผ้ายันแบบนี้นะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่60ค่ะ300 บาททุกรายการน้องจัดส่งให้ฟรีสำหรับ EP นี้นะคะ สนใจถูกใจยังไงนะคะ นี่เลยช่องทางการติดต่อของน้องค่ะ 0910629533 ค่ะ สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่าน ID Line มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ